ฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน ลอการิทึมแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ ห้า กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x เท่ากับ สี่ ลบ สองเอ็กซ์ โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง และ x น้อยกว่าเท่ากับ สอง ซึ่งกราฟแสดงออกมาเป็นดังนี้ เขาให้เราหาโดเมนของฟังก์ชัน หาโดเมนของฟังก์ชัน inverse แล้วก็หาค่าของ b เมื่อฟังก์ชัน inverse ของ b ได้เท่ากับลบสอง เรามาดูข้อแรกก่อน เขาให้เราหาโดเมนของฟังก์ชัน โดเมนก็คือค่า x ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของฟังก์ชัน ซึ่งค่า x ก็คือเขากำหนดไว้แล้วว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง และ x น้อยกว่าเท่ากับ สอง ดังนั้นทำให้เราได้โดเมนของฟังก์ชันจากสิ่งที่โจทย์กำหนดเลย ก็คือ x จะต้องน้อยกว่าเท่ากับสอง และ x ก็เป็นจำนวนจริงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนโดเมนของฟังก์ชันในรูปของสัญลักษณ์ได้เป็นลบ infinity ไปจนถึง สอง ซึ่งวงเล็บ สอง ตรงนี้จะต้องเป็นวงเล็บปิดที่รวม สอง ด้วย ส่วน infinity เนี่ยเราใช้วงเล็บที่เป็นวงเล็บเปิด ข้อที่สอง ข้อที่สอง เขาให้เราหาโดเมนของฟังก์ชัน inverse ฟังก์ชัน inverse หรือฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน f เนี่ย ค่าโดเมนกับ range มันจะสลับกัน ถ้าเราอยากหาโดเมนของฟังก์ชัน inverse เราสามารถหาได้จาก range ของฟังก์ชัน range ก็คืออะไร range ก็คือค่า y ที่เป็นไปได้ ค่า y ก็คือเราดูค่าบนแกน บนแกน y นั่นเอง อย่างเส้น อย่างเส้นกราฟตรงนี้ค่า y คือ ศูนย์ เส้นกราฟตรงนี้เราจะเห็นว่าค่า y เนี่ยเข้าใกล้ สี่ เพราะฉะนั้นค่า y จะอยู่ในช่วง ศูนย์ ไปจนถึงเข้าใกล้ สี่ ซึ่งเราสามารถตอบได้จากการมองกราฟได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะใช้การคำนวณเข้ามาช่วย เราก็สามารถพิจารณาได้จากโดเมนของฟังก์ชัน เราจะเห็นว่า x ของฟังก์ชันเนี่ยเป็นค่า x ก็คือบนแกน x ตรงเนี้ยมันเป็นได้ตั้งแต่ สอง ไปจนถึงลบ infinity ก็คือยาวไปได้เรื่อยๆเลย นี่คือค่า x ที่เป็นไปได้ ซึ่งค่า x มากสุดที่เป็นไปได้คือเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองแทนค่า x เป็น สอง เข้าไปที่ฟังก์ชัน f(x ก็คือเราก็จะได้ f สอง ก็เท่ากับ สี่ ลบ สอง ยกกำลัง x ซึ่ง x เราแทนเป็น สอง เพราะฉะนั้นจะได้เป็น สอง ยกกำลัง สอง สอง ยกกำลังสอง เป็น สี่ สี่ ลบ สี่ กลายเป็น ศูนย์ แสดงว่าค่ามากสุดก็คือเมื่อ x เป็น สอง เนี่ย y ก็จะเป็น ศูนย์ ด้วย นี่ก็คือค่า y ต่ำสุดที่เป็นไปได้จากในกราฟ และมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าใกล้ สี่ ถามว่าทำไมมันเข้าใกล้ สี่ ทำไมมันไม่เป็น สี่ ถ้าเราลองแทนค่า x ที่เป็นจำนวนติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น ถ้าเราลองแทนค่า x เป็นสิบ อ่ะ เป็นลบสิบ เราก็จะได้ สี่ ลบกับ สอง ยกกำลังลบสิบ ยกกำลังติดลบทำให้เป็นบวก เราก็จะย้ายมาเป็นส่วน จะได้เป็น สอง ยกกำลังสิบ ซึ่ง หนึ่ง ส่วน สอง ยกกำลังสิบ เนี่ย มันมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง มันเป็นทศนิยมที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ถึง หนึ่ง สี่ ลบกับจำนวนที่ไม่ถึง หนึ่ง มันก็ใกล้ สี่ แต่มันไม่ถึง สี่ นั่นเอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมค่า y มันเข้าใกล้ สี่ แต่ไม่ถึง สี่ จึงสรุปได้ว่าค่า range ของฟังก์ชันเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ คือรวม ศูนย์ ด้วย แต่ว่าไม่เข้าใกล้ เอ่อ ไปเข้าใกล้ สี่ แต่ไม่ถึง สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วงเล็บปิดที่ ศูนย์ วงเล็บเปิดที่ สี่ ซึ่ง range ของฟังก์ชันก็จะตรงกับโดเมนของฟังก์ชัน inverse เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ ศูนย์ สี่ เอา ศูนย์ แต่ไม่เอา สี่ ข้อ สาม จงหาค่าของ b โดยเขากำหนดว่าฟังก์ชัน inverse ของ b เท่ากับลบสอง จากที่เราทราบมาแล้วว่าฟังก์ชัน inverse กับฟังก์ชันปกติเนี่ยมันสลับโดเมนกับ range กัน หรือมันสลับค่า x กับ y กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ฟังก์ชัน inverse ของ b เป็นลบสอง คือค่า y ของฟังก์ชัน inverse เป็นลบสอง เพราะฉะนั้นเราจะมาหาค่าฟังก์ชัน f แทน โดยใช้ x เป็นลบสอง หาค่าฟังก์ชันเมื่อ x เป็นลบสอง เราก็แทนค่า x เป็นลบสอง ไปที่ฟังก์ชัน ตัวฟังก์ชัน f(x คือ สี่ ลบสอง ยกกำลัง x เพราะฉะนั้น f ของลบสอง ก็คือเอา สี่ ลบสอง ยกกำลังลบสอง สอง ยกกำลังลบสอง เลขชี้กำลังเป็นลบทำให้เป็นบวกก็ย้ายลงมาเป็นตัวส่วน ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ยกกำลังสอง ซึ่ง สอง ยกกำลังสอง ก็คือ สี่ สี่ ลบหนึ่ง ส่วนสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ก็คือ สี่ ส่วนหนึ่ง จะลบกันได้ตัวส่วนต้องเหมือนกัน เพราะฉันจะทำส่วนให้เป็น สี่ ก็ต้องคูณ สี่ ทั้งบนและล่าง ก็จะได้เป็น สิบหก ข้างบนก็จะเป็น สิบหก ส่วนด้วย สี่ ลบด้วย หนึ่ง ส่วนสี่ สิบหก ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สิบห้า ส่วนสี่ แสดงว่าถ้าเกิดแทนค่า x เป็นลบสอง ในฟังก์ชัน จะได้ค่า y เป็น สิบห้า ส่วนสี่ ทีนี้ฟังก์ชัน inverse คือการสลับกัน นั่นหมายความว่า f inverse ของ สิบห้า ส่วนสี่ ก็จะเท่ากับลบสอง สลับค่า x กับ y กัน และโจทย์ถามว่าให้หาค่าฟังก์ชัน ให้หาค่า b ถ้าฟังก์ชัน inverse มันคือลบสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นลบสอง และ b ก็คือ สิบห้า ส่วนสี่ ตอบได้ว่า b เท่ากับ สิบห้า ส่วนสี่ นั่นเองขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ